ที่บ้านมีลิงค่ะทุกคน แต่ลิงที่บ้านหน้าตาแปลกๆ มีสีขาว และลายสลิด ลิงที่บ้านร้องเมียว เมียว เมียว ได้ยินเสียงลิงร้องไหมคะ ลิงที่บ้านร้องเมียว เมียว ฮะ ลิงบ้านใครร้องแบบนี้มั่ง ลิงบ้านใครร้องแบบนี้มั่ง บ้านใครมีลิงหน้าตาแบบนี้บ้าง ฮะ ขึ้นไปทำไมอะลูก ฮึบ อ่ะ ลงมาละ อ่ะ ลงมาละ ฮึบ รายงานตัว จริงๆ เป็นลิงเหรอคะ จริงๆ เป็นลิงเหรอ ฮะ เป็นลิง เป็นลิงเหรอลูก ร้องทำไม ร้องทำไมคะ ไหนดู ตัวสกปรกมากเลยน้องจริง ขึ้นไปทำไม ไปส่องนกเหรอ สาวน้อยของเรา จริงๆ